หลายประเทศในลาตินอเมริกาให้ความสำคัญกับการป้องกันการระบาดของไวรัสซิก้ามากขึ้นนะครับ หลังจากองค์การอนามัยโลกประกาศให้โรคนี้เป็นภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุขโลก ขณะที่ล่าสุดก็พบผู้ติดเชื้อไวรัสซิก้าจากการมีเพศสัมพันธ์เป็นคนแรกในสหรัฐครับ นายแพทย์ทอมฟรีเดนผู้อำนวยการ
Infectious.
สำนักงานควบคุมและป้องกัน
But in this case, as we understand it, someone
โรคสหรัฐอเมริกา หรือซี
had just gotten sick with Zika,
ดีซี ระบุว่า ผู้ติดเชื้อ
and that individual's sexual partner then.
อยู่ในรัฐเท็ก ซัส เป็นคนแรกที่ติดเชื้อจากการมีเพศสัมพันธ์นะครับ เนื่องจากผู้ติดเชื้อไม่เคยเดินทางไปในพื้นที่ที่มีการระบาด แต่ว่าคู่สมรสของผู้ติดเชื้อเพิ่งเดินทางกลับจากประเทศเวเนซุเอลาและติดเชื้อซิก้าจากที่นั่น กรณีที่เกิดขึ้นส่งผลให้ ซี ดี ซี ต้องเพิ่มคำเตือนให้คู่สมรสที่เป็นเพศชายระมัดระวังการมีเพศสัมพันธ์กับสตรีมีครรภ์หรืออาจตั้งครรภ์ ผู้อำนวยการ ซี ดี ซี ระบุว่าการติดเชื้อผ่านการถ่ายเลือดหรือมีเพศสัมพันธ์นั้นเป็นไปได้ เนื่องจากไวรัสสามารถอยู่ในกระแสเลือดได้นานประมาณหนึ่งสัปดาห์ แต่ว่าไวรัสจะอยู่ในอสุจิได้นานเท่าไหร่นั้นต้องมีการศึกษาในเรื่องนี้ต่อไป